มุกวรนิษฐ์นั่งแท่น Co-CEO GalaCamille ปล่อย product สุด glam PAINTING PLUMP Lip Oil เติมปากฉ่ำแบบมั่นใจ GalaCamille แบรนด์ beauty and cosmetic ที่มีแนนนฤมลเป็น CEO บนความตั้งใจที่ต้องการให้ลูกค้า ได้ใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพในราคาที่เข้าถึงง่าย และสามารถสนุกไปกับการใช้ผลิตภัณฑ์ พร้อมดึงนักแสดงสาวมากความสามารถ มุกวรนิษฐ์มานั่งแท่น Co-CEO ปล่อย product สุด glam เอาใจคนรักสวยรักงาม ล่าสุดได้จัดงาน What Happened in Gala Toilet Event ณ ลานหน้า Eve and Boy The Underground ชั้น LG สยามสแควร์วัน เพื่อเปิดตัว product ใหม่ PAINTING PLUMP Lip Oil ลิปออยล์กาล่าแท่งฟ้าเติมความมั่นใจกับคอนเซปต์สุดชิค Red Room Habit แนวคิดที่ว่าเพราะห้องน้ำคือสถานที่ที่สามารถหลีกหนีจากสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ไม่สบายใจ และยังเป็นสถานที่ที่สามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ แค่ทาลิปออยล์กาล่าก็ไม่ต้องแคร์อะไร เพราะอยู่ในห้องน้ำที่เป็น safe zone ที่ดีที่สุด โดยมาพร้อมกับ 6 เฉดสีค่ะ PAINTING PLUMP Lip Oil ลิปออยล์หัวแปรงเบน มากับคุณสมบัติสุดล้ำเนื้อ oil ชุ่มชื้นบางเบาไม่หนักปาก ให้ปากฉ่ำวาว glow เล่นแสง ดูสุขภาพดีสามารถใช้บำรุงปากได้ top บนลิป matte ได้ match ได้ทั้งสายฝอและสายเกาหลี กับกิมมิคใช้งานแบบหมุน crack crack ให้เนื้อลิปออยล์ขึ้นมา และใช้หัวแปรงเบนบนริมฝีปากได้เลยทันทีค่ะ
CEO จริงๆ คือคนนี้ค่ะแต่ในลิปกลอสแล้วก็บัตรเนี่ยก็เป็นมุกเป็น co-CEO ด้วยก็คือร่วมทำด้วยพัฒนาผลิตภัณฑ์มาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วที่มุกทำกับทางพี่แนนกาล่าแล้วก็แบบดีใจมากที่พี่แนนอะชวนมาทำเพราะเราเป็นลูกค้ากาล่าอยู่แล้ว แล้วก็อย่างตัวแรกอ่ะดีใจที่ลูกค้าชอบ
เออ
เนาะพี่แนน
อ่ะพี่แนนทำไมถึงไว้วางใจ
<laughs>
คือจริงๆแล้วอะเราก็ทำแบรนด์GalaCamille กันมาสักพักหนึ่งซึ่ง อาจจะเคยเห็นหรือว่าไม่เคยเห็นกันบ้างแต่ว่า
เห็นนะแท่งเขียวๆว่าหลายๆคนน่าจะเห็น
ใช่แล้วคือพี่มุกเนี่ยเป็นผู้ใช้งานจริงด้วยแล้ว
อืม
รู้สึกว่า character บาง character ของพี่มุกเนี่ยอาจจะแบบพี่มุกเป็นสาวหวานหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
DNA ความคิดในการทำงานหรือทำธุรกิจอ่ะพี่มุกมี DNA ที่คล้ายๆกันก็คือว่าเป็นผู้หญิงที่ยังอยากทำงานอยู่เสมอมีมากมายหลายธุรกิจมากก็เลยแบบลองชักชวนพี่มุกดู
อืม อืม
แต่ด้วยความเป็นกาล่าเองมันก็จะมีความสนุกสนานก็เลยแบบ
ใช่
แอบเอาพี่มุกแบบมาฉีกกฎความเป็นมุกวอด้วยนิดนึงค่ะ
แอบเอามาแซบจะบอกว่ามุกว่ากาล่าเป็นงานที่ แซ่บที่สุดในชีวิตเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนแบรนด์ด้วยความที่แบรนด์อ่ะก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆมุกว่าแบบมันก็มีตอนแรกแบบเป็นเหมือน boss business อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วตอนเนี้ยก็เหมือนมาเป็นแนวแบบว่า เปรี้ยวๆมากขึ้น อย่างแบบคอนเซปต์คราวนี้ที่เป็นลิปกลอสอะค่ะก็จะเป็นคอนเซปต์แบบอยู่ในห้องน้ำคือหมายถึงว่าเราเหมือนทาลิปในห้องน้ำมันเป็น่ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นที่ที่เหมือนแบบทุกคนเป็นตัวเอง
ใช
อ่า
จริงๆ แบบผ่อนคลายเป็นตัวเองทาลิปทำสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นก่อนสอบถามอย่างกาล่ามันมีจุดเด่นยังไงฮะ
อย่างกาล่าเนี้ยคือเราเน้นทำสิ่งจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าแบรนด์เครื่องสำอางมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่า
อืมค่ะ
ของกาล่าเองเนี่ยแนนแล้วก็ทีมเนี่ยพยายามหาจุดเด่นจุดที่ต่างจากแบรนด์อื่นๆแล้วก็นำเสนอออกมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว packaging เองตัว่เนื้อลิปเองหรือว่าแม้กระทั่ง
ใช
CI concept ต่างๆที่เราตีความออกมาหลายคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยเป็นแบรนด์ cosmetic นะทำไมถึงทำธีมห้องน้ำอะไรแบบนี้ซึ่งแนนรู้สึกว่า
อืม
cosmetic มันมีความหลากหลายมากมันบวกกับความเป็นแฟชั่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกๆคนเลยไม่ว่าจะรุ่นไหนวัยไหนเพศไหนนะคะสนุกสนานกับการ
อืม
makeup ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมุกอะลิปกลอสตัวนี้มีความโดดเด่นยังไง
ใช่ค่ะก็คือจริงๆอ่ะผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันดีอยู่แล้วเนื้อดี
สำหรับตัวเรา
คือกาล่าอาจจะไม่ได้เคยทำลิปกลอสอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบมุกว่าแฟนๆของกาล่าก็ตื่นเต้นด้วยรวมถึงแฟนๆของเราอ่ะก็ชื่นชอบค่ะว่าได้มารู้จักกาล่าก็แบบชอบ อันตัวเนี้ยคือเป็นลิปกลอสที่สีชัด แล้วก็เนื้อดี สีชัดอยู่ทนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบที่สำคัญคืออย่างที่พี่แนนบอกคือกาล่าเราหาอะไรใหม่ๆตลอด packaging อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนของเล่นสมัยเด็กแบบ คือวิธีการทาก็อยากให้ทุกคนอ่ะสนุกไปพร้อมกับการทาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่มกลองโชว์หัวแปรงหน่อยเนี่ย
ใช่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะหมุนหมุนขึ้นมาแล้วก็ทาอย่างเงี้ย่ค่ะก็คือเหมือนแบบสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ ใช
นี่กี่เฉดสีครับ
อ่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบ gloss oil หน่อยๆใช่จะมีความบางเบาไม่หนักไม่เหนอะปากแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากได้บำรุงปากเยอะๆก็คือใช้ลิปกาล่าคอลเลกชันของพี่มุกคอนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เรามากันทั้งหมด6เฉดสีค่ะ
หกสีค่ะ
ซึ่งเป็นสีแบบมีทั้งโทนฝอโทนเกาคือเลือกใช้ได้เลย everyday look วันสดใสคือมีให้เลือกได้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มุกชอบเฉดสีไหนที่สุดครับตัวเอาเป็น
อ่า
present ความเป็นตัวมุกต้องเฉดสีไหน
ค่ะถ้าพี่ present ความเป็นตัวมุกอะทุกคนจะรู้สีมุกวอคือสี01ทั้งเบอร์แก้มแล้วก็ปากเลย มันจะเป็นสีที่ออกชมพูอ่อน ลิ้นกระต่ายอะไรอย่างงี้ที่สุดค่ะ ใช่ ประมาณนั้นค่ะก็แบบ
แต่บางคนอาจจะกลัวเรื่องความการแพ้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อันนี้ไม่แพ้นะ
เรื่องนี้จะบอกว่า
มันแพ้คนแพ้ง่าย
เราเนี่ยควบคุมในเรื่องของคุณภาพแล้วก็การเลือกใช้สารสกัดอย่างดีคือด้วยมาตรฐานของการทำสินค้าของแนนเองเนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการแพ้ง่ายหรือคุณภาพอะแนนมองให้มันเป็น basic ไปเลยที่แบรนด์อย่างเราจะต้องทำก็เลยแบบ
อืม
ใช้ได้เลยหายกังวลค่ะ
ใช่ไม่แพ้ค่ะ
อ่ะลูกค้าราคาจับต้องได้ขนาดไหนครับ
อ่ะให้พี่ๆทายว่าประมาณเท่าไหร่
อ่ะทุกคน อ่ะมันเหมือนราคาเท่าไหร่ทุกคน
300 ไป
อ๋อ
อ่ะ
300
300
อ่
390ไป
อุ้ยยังไม่มีใครทายถูกเลยเนาะพี่บุ๊ค
ไม่มีใครทายถูกทุกคนทายแพงกว่า
เฮ้ยเหรอ
ราคาจริงทั้งนั้นเลย
ใช
มันถูกก่ว่านั้นเหรอ
ใช่ถูกมากอ่ะพี่แนนเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่พี่บุ๊คเท่าไหร่เท่าไหร่
199ค่ะราคาแบบว่าซื้อง่ายมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนอ่ะซื้อได้หลายๆสีเนาะ
อืม
แล้วก็แบบซื้อไปฝากเพื่อนซื้อไปใช้อะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ใช่
วิธีการใช้มันใช้ยากไหมมันเป็นเหมือนเป็นแปรงอะไร
ใช้สนุกเลยค่ะก็คือหมุนแต่อันนี้มันเป็นตัว
อ่ะอ่ะ
ใช่
mock up ก็คือหมุนขึ้นมาแล้ว
เนื้อ
ก็ครีมมันจะขึ้นมาแล้วก็
อ่
ใช
นี่ค่ะใช่
่
า
มันก็เกลี่ยๆขอบปากอะไรได้ดีด้วยพอมันเป็นแปรงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังกับธุรกิจนี้ตัวนี้ยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
อ๋อ
คาดหวังยังไงบ้างพี่แนน
ยังไงบ้างคะ
กับตัวนี้
ตัวนี้เหรอจริงๆแล้วว่าแนนอยากให้คนรู้จักแบรนด์กาล่าเพิ่มมากขึ้นซึ่งคอนเซปต์ในการทำของเราคือเราต้องการเป็นที่แตกต่างโดดเด่นผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพแต่ว่ามาในราคาที่เอื้อมถึง
อ่า
ใช่
ได้ใช่ค่ะ
คือได้ของดีแน่ๆเพราะว่าพวกเราอ่ะคือตั้งใจมากค่ะคือแบบว่าเห็นอย่างนี้พวกเราแบบว่าจริงๆแล้ววันอื่นๆคือหัวยุ่ง
ใช่คือวันอื่นหนูไม่ใช่สภาพนี้
<laughs> ใช่วันอื่นๆเจอกันก็คือแบบหัวยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลิตร่วมผลิตกันอันนี้กันมาคือแบบนานมากๆค่ะแล้วก็แบบรวมถึงสีต่างๆที่มันจะออกมาเป็น6สีกี่สีต่างๆนานาที่แบบเคยทำมาอย่างเงี้ยก็มันใช้เวลาค่ะ
ใช่
ไว้ฝาก
ฝากเลยฝากเลยครับ
แฟนจะได้ซื้อช่องทางไหนได้บ้าง
โอเค
ได้ค่ะพี่แนนก่อน
งานฝากทุกคนนะคะติดตามแบรนด์ GalaCamille ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนนรู้สึกว่าแนนอยากทำให้แบรนด์ไทยเนี่ยไปไกลระดับโลกให้ได้ด้วยภาพแบรนด์หรือคุณภาพของสินค้าแต่ว่าอยากทำราคาที่สามารถเข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มค่ะก็อยากให้เปิดใจลองใช้นะพี่บุ๊กเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะอยากให้ลองใช้กันจริงๆค่ะพวกเราเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นครอบครัวเป็นผู้หญิงหลายๆคนเป็นกลุ่มผู้หญิงเล็กๆที่แบบนั่งทำด้วยกันแบบจริงจังทุกๆขั้นตอนแบบพี่แนนก็เป็น CEO ที่ยังทำทุกๆลงมาทำทุกขั้นตอนเลยจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวมุกเองก็มาร่วมผลิตด้วยก็คาดหวังค่ะแล้วก็มันใช้ดีจริงๆคือแบบเป้าหมายของเราก็คืออยากให้ทุกคนได้ใช้มากที่สุดค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ไปลองกันนะคะ
นี่